สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 7:52 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงวางพุ่มดอกไม้เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบ 80 ปี วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ณ อนุสาวรีย์สามบูรพาจารย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร โดยมีนายกสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณะผู้บริหาร บุคลากร นิสิตเก่า นิสิตปัจจุบัน และนักเรียนโรงเรียนสาธิต แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมวางพวงมาลา สามบูรพาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คือ หลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ หลวงอิงคศรีกสิการ และพระช่วงเกษตรศิลปาการ เป็นผู้มีคุณูปการในการบุกเบิก และวางรากฐานด้านการเกษตร การพัฒนาสถาบันการศึกษาด้านการเกษตร เริ่มจากโรงเรียนฝึกหัดครู ประถมกสิกรรม เป็นวิทยาลัยเกษตร และเติบโตเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สร้างความรุ่งเรืองและความยั่งยืนของชาติด้วยศาสตร์แห่งแผ่นดินอย่างต่อเนื่องจวบจนถึงปัจจุบัน จากนั้นเสด็จไปยังหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทรงบำเพ็ญพระกุศล ทรงบาตรพระสงฆ์จำนวน10 รูป มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เปิดสอนหลักสูตรทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทย มุ่งเน้นการเรียนรู้ การวิจัย และการสร้างนวัตกรรมระดับโลก เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของศาสตร์แห่งแผ่นดิน และเพื่อการกินดีอยู่ดีของประเทศชาติ และประชาคมโลก ในโอกาสครบ 80 ปีแห่งการสถาปนา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ตระหนักถึงการให้บริการประชาชน ด้านสาธารณสุข และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้านการแพทย์ รวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชน จากสภาวะการของโรคระบาดที่ผ่านมา จึงได้จัดตั้งโครงการอุทยานการแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เน้นอัตลักษณ์เวชศาสตร์การเกษตร และชีวนวัตกรรม ที่เชื่อมโยงความรู้ขั้นสูงด้านการเกษตร อาหาร ป่าไม้ สิ่งแวดล้อม ไปสู่การแพทย์ เป็นแห่งแรกของประเทศไทยและเอเชีย เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์ รองรับสังคมผู้สูงอายุ และการเกิดโรคอุบัติใหม่ รวมถึงการเป็น Medical Hub ดูแลผู้ป่วยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และรองรับการฝึกภาคปฏิบัติของนิสิต ปัจจุบันได้ดำเนินการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ และอยู่ระหว่างการระดมทุนก่อสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขนาด 100 เตียง บนพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน